สวัสดีค่ะ พบกับส้มโอเพชรยนต์วันนี้นำเสนอในช่องรถครอบครัว มาแล้วค่ะ คันนี้ค่ะ รถเข้าใหม่นะ คันนี้เป็นตัว Corolla Cross 1.8 Sport เลย ใครที่ลังเลนะ อยากได้เป็นตัวน้ำมันล้วนมาแล้วค่ะ คันนี้จัดแล้ว คันนี้เป็นสีขาวมุก ราคาดีนะ ปกติป้ายแดงราคาอยู่ที่ 999,000 ใช่ไหมคะ มาเลยค่ะที่เพชรยนต์จัดให้เพียงราคา 649,000 ลูกค้าค่ะ สนใจทักหาด่วนๆได้เลยหรือว่าโทรได้เลยค่ะที่ 0918459213 ได้เลยนะคะ คันนี้เลยบอกเลยรถบ้านเลขไมล์หลักหมื่นเท่านั้นเองค่ะ เลขไมล์น้อยมากลูกค้า สนใจติดต่อส้มโอได้เลยคันนี้ค่ะ ได้บอดี้ SUV ไปใช้รถ 5 ที่นั่ง แล้วก็เป็นน้ำมันเครื่องยนต์1,800ลูกค้า มันไม่ได้กินน้ำมันนะ มันก็ประหยัดน้ำมันตามบอดี้เลย ท่านใดที่แบบว่าอยากได้รถน้ำมันล้วนนะ ลังเลอยู่ก็จัดเลยค่ะ คันนี้เข้ามาให้แล้ว ราคาดีต่างหากราคาที่ 649,000 ลูกค้าค่ะ สนใจผ่อนเดือนเพียงเดือนละ 11,000 เท่านั้นเองค่ะ สนใจทักหาส้มโอได้เลยคันนี้สีขาวเข้ามาคือฉ่ำมากและสวยมากเลย เรามาดูด้านในกันดีกว่าว่าฟังก์ชันคันนี้เป็นไงบ้าง ด้านในเป็นโทนดำแบบนี้เลยนะสำหรับบอดี้เหมือนกันหมดทุกอย่างเลยค่ะ คันนี้เป็นตัว Corolla Cross 1.8 Sport นะ คันนี้ราคาดีค่ะ มาดูในตัวของพวงมาลัยก่อนพวงมาลัยค่ะ คันนี้ยังได้ Cruise Control นะ นี่ขนาดตัวเริ่มต้นนะ เพชรยนต์ขายถูกมากๆเลย ถอยจากป้ายแดงไปเยอะมากๆเลยนะคะ หลายแสนเลยนะ ลังเลอยู่อยากได้จัดให้ไวนะคะ รับรองไปไวแน่นอน คันนี้เป็นพวงมาลัย คันนี้พวงมาลัยเป็น multifunction นะลูกค้า Cruise Control ได้ค่ะ เชื่อมต่อบลูทูธได้เช่นเดียวกัน แล้วก็ไมล์อยู่ที่ 92,000 ลูกค้ารถบ้านสภาพดี เครื่องยนต์1,800ค่ะ หน้าจอเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้แบบนี้เลย แล้วก็ Air Auto ปรับแยกลูกค้า เกียร์ออโต้แบบนี้เลยค่ะ สภาพเบาะคือกริบมากเลยคันนี้ค่ะ รถบ้านราคาดีค่ะ จัดที่ด่วนจัดที่ไวราคาอยู่ที่ 649,000 บาทลูกค้าค่ะ อยากได้รถสภาพดีต้องดูที่นี่เลยนะที่นี่ค่ะ เพชรยนต์ค่ะ สาขาเสรีไทย68เลย รถเยอะจัดให้แน่นจัดให้ไวเลย สภาพแบบนี้คือกริบมากจริงๆค่ะ คันนี้เป็นตัว Corolla Cross 1.8 Sport นะ สภาพดีน้ำมันล้วน แอร์หลังมีค่ะ บอดี้เริ่มต้นแอร์หลังมี เป็น5ที่นั่งแบบนี้เลย สภาพเบาะคือใหม่กริบจริงๆค่ะ ใครเล็งใครหาอยู่ค่ะ คันนี้ราคาดีค่ะ ผ่อนเพียงเดือนเดือนละ 11,000 ลูกค้าค่ะ เงินเดือน 25,000 กู้ได้ทันเดียวครบจบเลยบอดี้ SUV เลยลุยน้ำได้ฝนตกลุยน้ำได้ หรือเดินทางต่างจังหวัดค่ะ เดินทางแบบสบายใจเนาะก็เป็นน้ำมันล้วนแบบนี้เลย ก็มองหลังมีค่ะรถคันนี้ แล้วตัวแผงกั้นสัมภาระมีปรับพับได้ด้วยใครที่เป็นสายที่เดินทางเยอะด้วย แล้วก็ต้องขนของด้วยนะ ลองดูคันนี้ค่ะ คันนี้เลย ตัวแผงกั้นปิดสัมภาระมีมาครบเรียบร้อยอย่างนี้เลย กั้นปิดได้เบาะพับได้ค่ะ 60-40 ปรับพับหลังได้เลย คันนี้ไม่มียางอะไหล่นะ แต่ว่ามีตัวช่วยอุปกรณ์ฉุกเฉินอุ้ยคันนี้ยังอยู่ครบลูกค้าค่ะ ใหม่กริบเลยค่ะ แม่แรงหูลากหูเกี่ยวทุกอย่างอยู่ครบเลย คันนี้สวยค่ะ ราคาดีด้วยนะ คันนี้ราคาเพชรยนต์ขายเพียง 649,000 ได้สภาพนี้กริบเลยค่ะ รถน้ำมันล้วนค่ะ บอดี้นี้บอกเลย ราคานี้หายากเพราะว่าถอยจากป้ายแดงไปหลังแสน แต่สภาพคือแบบนี้เลย ไมล์90,000 กว่าเท่านั้นเองลูกค้าตัดสินใจให้ด่วนให้ไวเลยคันนี้ค่ะ สีขาวด้วยนะ ปกติสีขาวไม่ค่อยเข้ามาบ่อยๆลูกค้า คันนี้คือ Corolla Cross 1.8 sport เลยสภาพกริบป้ายแดง 999,000 เพชรยนต์ขายไปเลยค่ะที่ 649,000 ลูกค้าค่ะ สนใจทักหาสโมได้เลยที่ 0918459213 ได้เลยนะคะ